หอมไป let's go 3 2 1 thank you ใครไม่ได้หิววะ ไม่มีใครได้หิวเลยนะฮะนะ Party Cat อ่ะฮะอ่ะฮะ The Void ไหนได้ไงได้ไงตึกมะม่วง I can see ไป เข้าแล้ว เข้าแล้ว hardcore mode ไป let's go Welcome to hardcore you can leave anytime in teleport menu good luck อ๋อ ก็คือไม่เสียอะไรหรอก ก็แค่เป็นโหมด hardcore มันก็ เฮ้ย what Wait what teleport อ๋อ ก็คือไป normal mode ก็คือไม่เสียของ โอเค ได้เลย hardcore mode มันยากแค่ไหนเชียววะ เชี่ย ยากจริง จะไหวไหม guys เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมประตูนี้ล็อกวะ Do you want to enter ไป เฮ้ย secret house เฮ้ย นี่ไง บ้านลับ guys นี่ไงบ้านลับ ใครที่อยากจะได้hoverboard ฟรีนี่ไงบ้านลับ คือบ้านลับเหรอ มีไข่ มีกล่องปิดสัตว์แป๊บ อย่าบอกว่านี่บ้านบิ๊กเกมอ่ะโห เอารูปนี้มาลงเนี่ย อันนี้ก็เป็นแคมป์ไฟอีโอ้ hoverboard ได้บี unlock guys ได้ hoverboard แล้ว guys ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ